กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผม TewanChannel นะครับวันนี้เรามาอัปเดตราคาทองคำประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกสาม วิเคราะห์ทองคำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถึงวันที่ สอง ตุลาคม หกสาม ทองคำจ่อพุ่งทองร่วงที่ผ่านมาพอนักลงทุนเทขายทำกำไรเท่านั้น ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TewanChannel นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับราคาทองโลกโกสปอร์ตปิดตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญต่อออนซ์ค่าเงินบาท สามสิบเอ็ดบาทหกสิบสอง สตางค์นะครับ นักลงทุนเตรียมตัวให้พร้อมปิดท้ายปีอาจมีเฮราคาทองคำจะพุ่งนิวไฮอีกรอบทั้งทองคำจริงและทองหุ้นยังคงเป็นหลุมหลบภัยชั้นเยี่ยมท่ามกลางมรสุมลูกใหญ่ทั่วโลกแม้ราคาทองคำจะร่วงมาต่ำที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์และแต่ระดับต่ำสุดในรอบสองเดือนที่ผ่านมาที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์หลังก่อนหน้านี้ในเดือนสิงหาคมทำสถิติสูงสุดตลอดกาลพุ่งนิวไฮอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ขณะที่ไทยก็แตะระดับถึง สามหมื่น บาทต่อบาททองคำ แต่มุมมองนักวิเคราะห์รวมถึงซิตี้กรุ๊ปยังกล่าวและเชื่อว่าราคาทองคำมีแนวโน้มทำสถิติพุ่งนิวไฮอีกรอบก่อนจบปี สองห้าหกสาม ทุกท่านอาจจะงงว่าทำไมราคาทองคำถึงพุ่งนิวไฮอีกรอบคำตอบจะเป็นอย่างไรมาฟังกันครับซึ่งราคาทองคำที่เพิ่มขึ้นตลอดในช่วงนี้เกิดจากนักลงทุน ยกโขยงหอบเงินสดไปลงทุนสินทรัพย์ปลอดภัยหรือหลุมหลบภัยนั่นเองด้วยความหวาดระแวงผลกระทบจากเศรษฐกิจที่ถูกไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า โจมตีแพร่ระบาดทั่วโลกมีผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านรายและเสียชีวิตมากกว่า เก้าแสน รายความหวาดกลัวในครั้งนี้ส่งผลให้ราคาทองคำดีดเพิ่มขึ้นมากกว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และนับจากต้นปีมาจนถึงปัจจุบันหุ้นทองคำ ของสองเหมืองทองยักษ์ของโลกก็ดีดตอบรับกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยบริษัทนิวมอนฟื้นตัว สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และบริษัทบริโกฟื้นตัว ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่นานนี้ทอมปาเมอร์ ซี อี โอ นิวมอลให้สัมภาษณ์กับสำนักงานข่าวบลูมเบิร์กที่เชื่อว่าราคาทองคำมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นก่อนปิดท้ายปี สองห้าหกสาม นี้เหมือนอย่างที่ซิตี้กรุ๊ปประเมินไว้ ส่วนเหตุที่ราคาทองคำร่วงช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนนั้นเป็นเพราะนักลงทุนเทขายทำกำไรเท่านั้นจากแรงกดดันสกุลเงินดอลลาร์แข็งค่าแต่ระดับที่ เก้าสิบสี่จุดหกศูนย์ จุด สูงสุดนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา และความต้องการของจิวเวลรี่ลดลง เช่น อินเดีย หนึ่งในประเทศที่มีการบริโภคทองคำมากที่สุดในโลก แต่เมื่อกำลังเผชิญอยู่กับวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ความต้องการบริโภคนั้นลดลง แล้วราคาทองคำที่มีการประเมินไว้ว่าจะกลับมาพุ่งนิวไฮอีกครั้ง จะอยู่ในระดับใด หากมองไปที่ตลาดทองคำ วันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ก็คงเห็นกันแล้วว่าราคาทองคำเริ่มมีการฟื้นตัว อันเป็นผลจากการเข้าซื้อเก็งกำไรโดยมีปัจจัยหลายๆอย่าง เช่น ตัวเร่ง ปัจจัยเหล่านั้นมีอะไรบ้าง หนึ่ง การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สาม พฤศจิกายน ซึ่งดูแล้วแววความยุ่งเหยิงมาแต่ไกล แถมผลเลือกตั้งยังไม่มีความแน่นอน ยากที่จะคาดเดา สอง อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่ตกฮวบทั่วโลก สาม การอัดฉีดสภาพคล่อง อี คิว โดยธนาคารกลางทั่วโลก ทั้งระบบธนาคารกลางสหรัฐ และสกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่า สี่ สถานการณ์การค้าที่ตึงเครียดไปทั่วโลก และความเสี่ยงทางการเมือง และ ห้า การแพร่ระบาดครั้งใหญ่ของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว จากปัจจัยที่ว่านี้เป็นแรงผลักดันให้ราคาทองคำอาจทำสถิตินิวไฮอยู่ที่ สองพันสองร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ในระยะใกล้นี้ และก่อนปิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจพุ่งขึ้นมากกว่า สองร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ จากระดับอยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่อีก หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้า อาจจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่ยังไงก็ตามสำหรับช่วงนี้มองว่าราคาทองคำมีแนวโน้มเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยแนวต้านแรกอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ อาจมีแรงเทขายออกมา ถ้าผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่หากผ่านมาแนะนำเปิดสถานะขายเพื่อรอซื้อคืนเมื่อราคาอ่อนตัวลงครับ ไม่เพียงแค่การลงทุนในทองคำจริงเท่านั้น การซื้อทองหรือหุ้นทองคำนั้นเป็นส่วนหนึ่งในการเลือกที่นักลงทุนมองเห็นกำไร และอาจทำกำไรได้มากกว่าซื้อทองคำจริงด้วยซ้ำครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านได้มีการตัดสินใจว่าราคาทองคำนั้นจะเป็นเช่นไรสำหรับสัปดาห์หน้าวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สอง ตุลาคมนั้น ซึ่งนักวิเคราะห์ทองคำนั้นก็ยังมองว่าราคาทองก็ยังมีการปรับขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องมาลุ้นกันครับสำหรับวันนี้เรามาดูราคาและอัปเดตราคาทองคำกันต่อครับ ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามประกาศสมาคมค้าทองคำวันนี้ รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน หกร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ เรามาดูราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียม ซึ่งราคาแต่ละร้านนั้นอาจแตกต่างกันและไม่เท่ากันนะครับ ครึ่งสลึงขายออกอยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด บาท หนึ่งสลึงขายออกอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท สองสลึงขายออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท น้ำหนัก หนึ่ง บาท ขายออกแล้วอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท น้ำหนัก สอง บาท ขายออกอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันห้าสิบ บาท น้ำหนัก ห้า บาท ขายออกอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท และ สิบ บาท ขายออกอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามประกาศสมาคมค้าทองคำ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทหกสิบแปด สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท และรับซื้อราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบสาม บาทแปด สตางค์ครับ เรามาดูราคาทองคำรูปพรรณบวกค่ากำเนิดโดยเฉลี่ย ซึ่งราคาแต่ละร้านไม่เท่ากัน ครึ่งสลึงขายออกแล้วอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท หนึ่งสลึงขายออกรวมค่ากำเนิดโดยเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสาม บาท สองสลึงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบห้า บาท น้ำหนัก หนึ่ง บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท น้ำหนัก สอง บาท ขายออก ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท น้ำหนัก ห้า บาท ขายออกอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท และน้ำหนัก สิบ บาท ขายออกอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ